สวัสดีครับอยู่ผมข้าวลุยแหลกครับคุณผู้ชม ก่อนนี้ พามากินหอยแครงครับคุณผู้ชม ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับหอยแครงครับตัวใหญ่ครับหอยแครง ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับ มามามื้อนี้ก็ กินหอยแครงครับพี่น้อง สดๆราดน้ำจิ้มซีฟู้ดครับพี่น้องตัวใหญ่ๆมาเลยครับ อืม แก้มถั่วพูครับพี่น้อง โอ้ สุดยอดเลยครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆครับ อืม หอยแครงหวานๆครับพี่น้อง อืม กินหอยเขาว่ากินหอย เอาใส่เปลือกไปให้ผู้เฒ่าเฮ็ดเอ <laughs> ปูนยำหมากครับพี่น้อง อืม โบราณเขาว่าครับกินหอยแรงดีครับพี่น้อง อืม ราดน้ำจิ้มซีฟู้ด ตำเองนะครับพี่น้อง อืม โอ้มีเขาพอดีเลยข้าวเหนียว ไปไวๆแล้วครับพี่น้องหิวข้าวแล้ว อืม ว่ากินหอยแรงดีกิน หอย เลยครับพี่น้อง
แซ่บๆครับพี่น้อง ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยครับ แล้วก็กิน กินมันขนาดครับพี่น้อง อืมแซ่บ
ผมลวกสุกไปจักหน่อยนะมันสุกโพดแล้วพี่น้อง มีเป็นคู่กับเบิร์ดเป็นคู่ครับหอย โดนๆครับกินเรื่อง โอ้ แซ่บ อืม อืม สุดท้ายครับพี่น้องสุดท้ายเมียสวยครับพี่น้อง <laughs> สุดท้ายแล้วครับ สุดท้ายเมียสวย อ้ำหืม โอ้ย แซ่บๆครับพี่น้องมันนี้ก็เบิร์ดแล้วครับหอย โอ้เสียดายครับเบิร์ดไว้เว้ย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมแล้วนะครับข้าวลุยแหลกก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม ติดตามรับชมทุกคนนะครับพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ